โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยครับวันนี้มีรถใหม่นะครับผมมาให้คุณดูนะครับทุกคนเป็นฟาร์ม22นะครับผมนี่ถ้าเสียงคีย์บอร์ดดังก็ต้องขออภัยกันด้วยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนคีย์บอร์ดมาใหม่นะครับผมนี่มันกดดีกว่าเดิมแต่ว่ามันเสียงดังนะครับผมก็แก๊กๆอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูรถใหม่กันเลยครับนี่ครับผมรถใหม่ที่ไม่ใหม่สักเท่าไหร่นะผมเปิดตัวกันหน่อยเร็ว เฮ้บ เฮ้บเฮ้บนี่ ก็จะเป็นเจ้า ฮิตาชินะครับผมนะฮิตาชิเป็นรถใหม่ในฟาร์ม22นะทุกคนนะเป็น mod ใหม่นะครับผมฮิตาชิเป็นตัว I love you หรือเปล่าครับนี่ฮัลโหล เป็นตัว ตีนตะขาบครับผมเป็น dumper ตีนตะขาบนะครับผมนะนี่ก็มีหวอเลยใช่ไหมนี่สามารถกดปุ่ม home แล้วมันจะเป็นหวอนะครับโอ้โหขอบคุณคนดูมากๆเลยนะครับนะก็ที่บอกนะผมให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาเทรลเลอร์ตัวนี้ครับผมไปรับนะเพื่อที่จะทำการ เอามาหน้างานนะครับมาทำงานกับเจ้าแคทนะครับผมเพื่อเราจะต้องทอยดินนะครับผมนะเราต้องทอยดินนะครับ นี่เพราะว่าดินแถวนี้มันโล่มครับทุกคนครับมันโล่มนะครับ นะมันเป็นดินโคลนนะมันเป็นดินสระนะครับผมเป็นดินสระเป็นโคลนนะครับโคลนเยอะมากครับ ก็เลยจะต้องเอา ทำการเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาไอ้ dumper มานะครับผม dumper มากันเลยนะครับผมมาทำงานกับ เจ้าแมคโครนะครับผมหลังจากที่เราเปิดตัวไปเมื่อหลายเดือนที่ก่อนมานะครับผมหลายเดือนก่อนมา หลายเดือนที่ก่อนมาอะไรวะกูพูดอะไรวะเนี่ยฮะ หลายเดือนก่อนหลายเดือนที่ผ่านมาหลายเดือนก่อนที่ผ่านมาประมาณนี้ นะครับผมก็เราก็ ยังไม่ได้มาเปิดตัวอีกเลยก็ <coughs> วันนี้ นะผมเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่เราจะเปิดตัวกันนะทุกคนนะที่เราจะเปิดตัวกันนะครับตอนนี้ผมพยายามเอาคีย์บอร์ดวางไว้ใกล้ๆไมค์เอ้ยไกลๆไมค์นะครับผมนะครับผมถ้ามันเสียงดังต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผม ขออภัยมาณที่นี้ด้วยรักกันเนาะ เข้าข่ายบ้าแล้วมั้งที่ผมว่านะ เฮ้ย ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วผมจำทางไม่ได้ เอา โหแล้วมึงอะไรมันทำไมมันรูดตลอดเวลาวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยจอยสลับข้างอีกแล้ว ผมหาร้านขายรถอยู่นะทุกคนตอนนี้ผมตาถั่วอยู่ตอนนี้ผมตาถั่วอยู่ ผมก็ว่าผมมาถูกโอ้โหเชี่ยมันอยู่นี่เลยวะอยู่นี่ แล้วรถเราอยู่ไหนอะ โอ้โหเหี้ยรถกูอยู่นี่ต้องย้อนกลับไปแล้วก็วิ่งตรงไปนู่นเลยอะโอ้โห ย้อนกลับไป ให้ตายเดี๋ยวซาร่าโอ้โห ต้องย้อนกลับไปนะผมวิ่งย้อนกลับไปแบบนี้แหละ ย้อนกลับไปเลยเลี้ยวขวาซอยหน้าเลี้ยวขวาซอยหน้าแล้วก็วิ่งตรงยาวไปเลย ผมมาผิดทางว่ะทุกคนโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย พลาดเลยว่ะโอ้โห พลาดจัดเลยว่ะนี่เลี้ยวซอยนี้เลี้ยวซอยนี้นะครับผมนะเลี้ยวซอยนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เลี้ยวซอยนี้นะครับโอ้โห ใครจะไปรู้เนี่ยโอ้โห เลี้ยวซอยนี้นะครับจำไว้ดีๆนะ จำไว้ดีๆเรามีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หนึ่งนับถือศาสนาใช่ไหม ไอเพลงลูกเสือใช่ไหมลูกเสือสำรองนะครับผม อ๋อใช่ใช่นี่จำได้แล้วจำได้แล้วโอเคจะเป็นตรงนี้นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ออกซ้ายไปใช่ไหม ออกซ้ายไปสวัสดีครับ นี่ ใจเย็นๆ นี่ครับผมออกซ้ายไปนะครับผมหลังจากนั้นก็ตรงไปเลยหูตรงนี้มันทำสวยจังวะเนี่ย หูทำสวยจัด สวยจัดเลยสวยจัดโอ้โห สวัสดีครับมาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้ อัพ อัพอัพอัพเดี๋ยวเดี๋ยวอัพอัพอัพนี่สรุปผมมาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ยเอาถูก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 โอเคเอ้ยจับปะ ถูกครับผมถูกครับสวัสดีครับ ใช่ตรงนี้เปล่าเอาข้างหน้าข้างหน้าโอเคไปอีก ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้นะผมตรงบริเวณนี้นะครับนี่ บริเวณนี้นะครับนี่ อีกนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ คือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยที่ผมอัดอยู่เนี่ยที่ผมเล่นอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่ามันเล่นเกมดีนะครับผมนะคีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกมนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะกับการอัดคลิปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเสียงมันจะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แต่ว่าเล่นเกมดีนะครับ มันเล่นเกมดีนะครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ถอยไปกันเลยถอยไปเลยถอยไปกันโลดนะครับผม กูได้จากใครวะไปกันโลดเนี่ย เชี่ย ดับเครื่อง กดตัว X เอาไม่ได้แล้วต้อง เชี่ย แหว ดูมันลงผมชอบวิ่งมาดูตอนมันลงอ่ะ เนี่ยกึ่งกึ่งกังกังโอ้โห มีกึ่งกึ่งกังกัง บึนบึน ไปแล้วจ้าคือเสียงเดินมันเหมือนเสียงแมคโครเลยนะคนนะ เหมือนเสียงแมคโครเป๊ะเลย แต่เวลาเลี้ยวรู้สึกมันจะไปด้านข้างนะเนี่ย คือ ตอนนี้เหมือนจอยมันสลับข้างนะครับผม เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยผมบอกว่าอย่าลงไปอย่าลงไป บอกว่าอย่าลงไปบอกว่าอย่าลงไปเอ้าแล้วผมดับเครื่องทำไมแล้วกูไม่ได้จะดับ ผมจะเอานี้ขึ้น จะเอาหางขึ้น นี่ครับผม dumper ของเรานะครับผมดี dumper นะครับผมอันนี้เราสามารถเอาหางเอาตัวนี้ลงแล้วก็วิ่งขึ้นมาได้นะเนี่ย นะครับผมก็ขออนุญาตล็อกเลยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตล็อกนะครับผม ขออนุญาตล็อกนะครับผม ขออนุญาตล็อกเกอร์นะครับผม ขออนุญาตล็อกเกอร์นะครับ <coughs> dumper สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ไปดีกว่าไปหน้างานกันดีกว่า เฮ้ยให้ผมไปก่อนดิให้ผมไปก่อนดิ ไปกันเลยดีกว่า จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ <laughs> มาดูกันว่าผมจะจำทางหน้างานเราได้หรือเปล่านะทุกคนนะ ผมจะดูแมปแค่ข้างล่างนะครับผมล่างซ้ายนะครับผมอันนี้ตรงไปนี่ไม่ใช่นะครับผม มันต้องผมจำได้ว่าตรงไปนะครับผม จำได้แค่นั้นว่าตรงไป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 อีกโอเค ตรงไปครับผมตรงไป <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเลี้ยวขวาแล้วผมจบปั๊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 บใจเย็น เฮ้ยอะไรมันสะบัดแรงชิบหายเลยว่ะ สะบัดแรงมากๆแรงจริงแรงจริง เอ้ยใครชนวะเนี่ย อ้าวแล้วกูไปโวยวายกับใครเนี่ยแล้วทำไมมันเด้งได้ไงเมื่อกี้ เจนเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายแล้วตัวเดี๋ยว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วล้อลอยตอนนี้คือไม่ได้เลยครับลงไม่ได้เลย เวรแล้วไงกูว่าจะเอามาทำงานอะไรครับเนี่ย ไม่ดวงมันซวยอะไรขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาหางลงเอาหางลง หางลง โอ้ดูไม่ดวงมันซวยได้ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเอาดัมเปอร์ลงก่อนนะครับทุกคนครับตอนนี้เราล็อกไว้อยู่นะ ตอนนี้คือแบบ โอ้โห ทรหด อดทนมาก <laughs> อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงเลยครับโอ้โห เดี๋ยวอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอานี้ออกก่อนอ่ะ เฮ้ยถ้าผมเอาออกรถมันจะคว่ำหรือเปล่าไม่น่าคว่ำหรอกมั้งเนาะ ไม่น่าคว่ำหรอกมั้งเฮ้ยมันจะหล่นทับหัวผมหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวถอยรีบถอย โอ้ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมขึ้นไปได้เลย ตัดเครื่องได้เลยนะครับผมตัดเครื่องเลยนะครับผม ฮิตาชินะครับผม ก็เป็นรถแจกนะครับในเว็บครับโอ้คนนี้เขาใจดีมากเลยเขาแบบ เขาทำรถแจกอ่ะแบบ ทำไว้เล่นอ่ะทำไว้ให้เล่นอ่ะโอ้ อ๋อมันหนักหลังด้วยนี่ว่า แต่ว่าหนักหลังได้มันก็ไม่มาอยู่ดี มันเหลือไกลอยู่นั่นน่ะผมต้องไปขับแมคโครมาไหมเนี่ย ต้องไปขับแมคโครมาไหมเนี่ยทุกคน ซึ่งอันนี้มันดึงไม่ได้นะซึ่ง รถมันดิ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าล้อขับเคลื่อนมันลอยไปแล้วนะครับผมนะ เพราะมันตกมาอะไรอย่างนี้วะเนี่ยฮะ โอ้แย่จัดเลยว่ะ แม่งเอ้ยแล้วทางมันเหลืออีกไกลไหมเนี่ย อ๋อไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่ไปเดี๋ยววิ่งไปเองก็ได้วะ วิ่งไปเองก็ได้นะครับผม โอ้โหวิ่งแค่12เอง คือเราต้องเอาแมคโครมาทำการช่วยรถไอ้นี่อีกนะทุกคน โอ้ดูเวลาวิ่งเฮ้ยเวลาวิ่งมันเสียงไพเราะมากเลยนะเนี่ย โอ้เวลาวิ่งเสียงไพเราะมากเลยดูด่ะ เวลาวิ่งเสียงไพเราะมากอะไพเราะจัดเลยอ่ะโอ้โห ไพเราะจัดโอ้โหดูรอยดิรอยแท็กดิ แม่มันจักจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ใช่ครับผมไม่ได้แดก ปูนไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับโอ้โห ทำไมตัว control เอ้ยตัวจอมอนิเตอร์มันเหมือนเอาสติ๊กเกอร์มาแปะเลยวะเนี่ย อ๋อใช่หรือเปล่าพี่ มันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า เออ ปู ตอนนี้เรากำลังย้ายดัมเปอร์ไปเอ้ยผมลืมรีวิวให้คนดูเลยนี่หว่าโอ้กูรีวิวบ้าบออะไรวะเนี่ย มันสามารถหมุนได้นะครับผมหมุนได้สวิงซ้ายขวาได้มันก็เหมือนฟาร์ม19แหละแต่มันคนละรุ่นแค่นั้นเองฟาร์ม19มันจะเป็นโคมัสุเนาะ สามารถดับได้นะผมดับได้มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วสามารถหมุนได้แค่นี้แหละมันสวิงได้นะครับผม สามารถสวิงได้แล้วก็ ดับได้นะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมนะ ชิบหายแล้วกูต้องเอาแมคโครเดินไปช่วยรถไอ้เทรลเลอร์นะเนี่ย ดูเวลามันเหยียบอันนี้ดิ ดูเวลามันเหยียบแม่มันแบบจะล้มมีล้มด้วยนะเนี่ย มีล้มหน่อยๆนะผมมีล้มเบาๆนะครับผม มีล้มเบาๆแล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย เราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ใช่ปะ ตามจริงมันตรงไปก็ได้นะแต่ว่าเลี้ยวนะผมโหขึ้นถนนใหญ่แล้วชิบหายแล้ว ไกลไหมนี่ไกลไหมนี่พี่ ดูจากแมปข้างล่างนะผมมุมล่างซ้ายนะทุกคนนะ มุมล่างซ้าย อ๋อไม่ไกลไม่ไกลตรงไปเลยนะผมตรงไปเลย จะถึงแล้วจะถึงแล้วเราพยายามเราเป็น ตีนแท็กนะตีนตะขาบเนี่ยเราต้องพยายามวิ่งให้อยู่ในหญ้านะครับผม แท็กอีกข้างหนึ่งเอาตกทางไปเลยยิ่งดีนะครับถ้าเป็นทางที่มันเสมอกันนะครับแท็กอีกข้างหนึ่งตกทางไปเลยยิ่งดีนะครับ โอ้เฮียวิ่งอย่างช้าเลยยัดเช่ คลิปนี้มาวิ่งเฉยๆนะครับผม เหมือนมาวิ่งให้คนดูแล้วแบบแม่งขายขำชิบหายเลย แล้วแบบรถมาคว่ำอะไรวะเนี่ยโอ้โหขายขำมากๆเลยอ่ะโอ้โห ไม่ตายแต่ซาร่าเอาเราต้องตรงไปนะคนนะเราต้องตรงไปนะครับ ไปเลยครับผมไปเลยครับ มีแต่ไหมเฮ้ยมีแต่ด้วยอ่ะ เฮ้ยท่อเสียแม่งอยู่หลังเราเลยเหรอทุกคน อ๋อเครื่องมันจะอยู่ข้างหลังเราเลยนะครับ ไอเนี่ยเราเหยียบต้นไม้ต้นนี้มันเลยล้มไหมเอาไม่ล้มนี่หว่าโอ้โหไม่เห็นสมจริงเลย ไม่เห็นสมจริงเลยนะครับผม มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ <laughs> เคยมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมพี่ชอบร้องเพลงโกโกวาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ ทำไมพี่ต้องชอบขออนุญาตเดี๋ยวทดสอบความแรงนะครับผมในการ วิ่งลุยน้ำนะครับผมนี่เฮ้ยสบายเลยว่ะทุกคน สบายเลยว่ะโอ้โหรถแรงจริงว่ะดูขึ้นเนินชันๆ โอ้โหมีอะไรที่สบายกว่านี้ไหมฮัลโหล มีอะไรที่สบายกว่านี้ไหมนี่ฮัลโหล มากันเลยครับมากันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจจะวิ่งไกลนิดนึงนะครับผม คนกำลังกินข้าวอยู่เลยเนี่ยโอ้โหกำลังอร่อยเลยเดี๋ยวผมจะ ทำภารกิจไปช่วยรถดำนะครับผมโอ้โหรถลากไอ้เหี้ยแม่งลากวิ่งมาอย่างไกลเลยรถเรือพังหมดแล้วมั้งนี่ผมว่าเนี่ยเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม <coughs> สำหรับการเปิดตัวรถคันนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยถ้าคุณชอบนะครับผมก็รถคันนี้มันก็ดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำคลิปกันในคลิปหน้าเราลองวิ่งดินกันในคลิปหน้าแล้วก็ลองดัมลองอะไรนะครับผมนะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ